ได้ฟังแล้วเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิว
มีแรงด้วยนะครับ ใช่ แล้วลิงก็จะสนุก
มีด
ตีเล่นเลยครับไม่ใช่แค่คุณ
ที่ มีดของเขาเรียกว่า
ติ้ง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 นะครับเรียกนักเรียนมาเข้าแถว
มีดนำเข้า
นักเรียนทั้งหลายตั้งใจเข้าแถว
นะครับแต่ไม่ใช่เกรดดีนะครับ
ของตุ๊กตานั่นเอง
แต่ว่า ด้ามมันแตกนะครับ
ใช่แล้ว
แต่ไม่ใช่ของผมหรอกครับ
ตุ๊กตาช้างตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตาฮิปโปตุ๊กตาหมีตุ๊กตาแมวตุ๊กตาลิง
เป็นของลูกพี่ผมอีกคนหนึ่ง ทีนี้ด้ามมันแตกเขา พยายามทำด้ามใหม่
ใช่ครับมาเข้าโรงเรียนกันใหญ่เลย
แต่ด้วยความที่เขาไม่ชำนาญไงมันก็เลย
เข้าแถวด้วย
แตกนะครับ
ดีว่าตุ๊กตาทุกตัวที่เป็นนักเรียนมาตรงเวลาเลย
ผมก็เลย อาสาทำให้
ไม่มีเจ้าเหมียวเจ้าแต้มมาเข้าแถวด้วย มีแมวประจำห้องเหมือนกันนะครับเจ้าแต้มเป็นแมวสีขาวแดง
ผมก็เลยอาสาทำให้ โดยใช้วัสดุเลยใช้
มาเข้าแถวด้วย
จากงานที่ผมทำนี่แหละครับ
แต่สักพักเจ้าแต้มก็วิ่งหนีไปแล้ว ไม่เข้าแถว
ก็คือ
แต่ตุ๊กตานะ
เล่มนี้แหละครับ
ทีนี้เข้าแถวเคารพธงชาติแล้วคุณครูลิงก็ต้องเริ่มสอนวิชาสิเนาะ ลิงก็มั่นใจว่า ตุ๊กตาต้องเป็นคุณครูที่เก่งมากเลย
ตัวนี้ก็คือเดือย
เนาะวิชาแรกที่จะเรียนคือ
ที่ใช้กับการประกอบตู้น็อกดาวน์นะครับตัวนี้เดือยนะครับ
เห็นไหมคุณลิงจะนับได้สักประมาณ20เลย แต่คุณลิงมั่นใจว่าก็นับได้เก่งกว่าตุ๊กตาแล้วนะ
ตัวนี้เป็นเดือย
แล้วก็ต้องสอนตุ๊กตาให้นับเลขเลย
ที่ใช้ ที่ ประกอบตู้น็อกดาวน์เขาจะมีเดือยตัวนี้สวมเพื่อล็อก
เด็กๆรู้ไหมว่านักเรียนที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยตัวไหนขยันมากที่สุด
ส่วนตัวนี้ เป็นไม้แปะหน้าตู้
ไม่ใช่เจ้ากระต่ายตัวสีชมพูไง
ที่ทำเป็นลายไม้นะครับ
เนี่ยนั่งข้างหน้าเลยเห็นไหมขยันนั่งแถวหน้าเลย
ส่วนตัวนี้ก็ เป็นกาวแบ็กบอล กาวหรือก็เรียกว่ากาวตะปูนะครับ
ที่นะครับ คุณตุ๊กตาม้าลายตัวนี้ขยันมากเลย
เนี่ยนะครับ มันดู เหมือนจะแข็งและก็จะ
ปีน
นี่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่แข็งนะครับ
ตุ๊กตาตัวนี้ตั้งใจเรียนนะ ปีกตุ๊กตาฮอลลูกฮูกตาโต ตาโตนะครับมีสอนนับเลขเลย อันนี้โตนะสอนเลขอยู่ในห้องเรียนของคุณลิง ใช่ส่วนตุ๊กตาลิงหางยาวนี่อยู่ไม่สุขเลย ปีนไปป่ายมาหางไปพัน เสาพัน คนลิงตั้งใจ ตั้งใจฟังคุณลิงสอนวิชานับเลขเลย
ผมก็เลยแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ด้ามเนี่ยไม่ทำให้มันใช้งานได้มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ
สองตัวนะ
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
เสียงอะไร
คือมัน
เจ้าหมูกับเจ้าไก่เนี่ยแอบกินขนมในห้องเลย
เหมือนแผ่นเหล็กดุ้นๆนะที่มีความคมจนทำอะไรก็ไม่สะดวกนะครับ ผมก็เลยอาสามาทำให้นะครับเนี่ยครับ
เนี่ยเวลาคุณลิงก็สอนอ้าวมานับเลขกันนะอ้าววิธีนับนะเนี่ย
อันแรกก็ต้องตัดนี่ออกก่อน
ชูนิ้วโป้ง2 3 4 5 6 7 3 นิ้ว
คือไอ้ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่เดือยโผล่เนี่ยมันเป็นรูเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นรูเดิม
ขยัน รักเจ้าตัวลิงแล้วกันนะลิงก็มีหลายนิ้ว
อยู่แล้วนะครับ พอดีรูมันขนาดนี้พอดี ผมก็เลยพอดีเลย เป็นรูเดิมที่มัน
ตัวก็บอก
ประมาณ9 มิลนะครับ
ไม่ว่า
ผมก็เลยอันนี้8 มิลนะครับ พอดีแล้วก็หยอดกาว
เป็นแมวน้ำ
ไปด้วย
นิ้ว เรา เก่งจริง ในที่สุดตุ๊กตาทั้งหลายก็เดินทางไปโรงเรียนของลิงที่สุดเลย น้องคุณครูลิง คุณครูก็
นี่ครับ ก็มันจะประมาณนี้นะครับ
สัตว์ทั้งหลายก็ดูสิกระโดดกันดิ้งดิ้งดิ้งดูด้วยว่าลิงกระโดดได้เก่งตุ๊กตากระต่ายนี่กระโดดเก่งเลยแม่ตุ๊กตาม้าลายก็กระโดด มีนะครับเสีย ตุ๊กตาฮิปโปกระโดดคุณ
โอ้ยผมไม่ไหวแล้วครับไม่ขยับเลยครับ
ตุ๊กตาช้างกระโดดไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
ตรงนี้มันแตกนะครับให้ผมกระโดด
โดดได้เลย เนาะ มีนักเรียนลิงโดดเก่งเลยแหละนะครับได้เลยก็คือเจ้าหมูแต้มได้เลย เจ้าหมู แวะมากระโดดสองทีแล้วก็วิ่งไป มาโชว์นะครับ โอ้โหลิงมันจะเหนื่อยเลยนะครับเลยนักเทศมันเขาบอกว่า ได้เวลาเสียงกระดิ่งเอ๊ะดังขึ้นมาหน่อยสิกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่ง กินข้าว คุณครูลิงคุณครูนนท์และนักเรียนตุ๊กตาทั้งหลายก็จะไป
วันนี้เอาอะไรมากินกันบ้างล่ะฮิปโป
เราต้องไปกินที่โรงอาหารเพราะว่าโรงอาหารนั่นมันกินเมื่อเช้าอยู่ พอลิงกำลังเดินไปนะครับไปว่ากลางวันที่ว่าตุ๊กตาก็ตามมาปรากฏว่าวันนี้ รู้ว่าที่โรงเรียนของ ครูนนท์กับครูลิงเขา ผัดมักกะโรนีฝีมือคุณแม่ ก็คุณครูลิง ก็กินมักกะโรนีฝีมือคุณแม่ คุณยกกินด้วยคุณแม่กิน กินหมดแล้วก็เดี๋ยวตั้งใจว่าตอนบ่ายจะเรียนวิทยาศาสตร์
ทดลองอะไรดีนะ
แต่ปรากฏเหลือไปเลยอร่อย มักกะโรนีแสนอร่อยที่กินเข้าไปจะทำให้คุณครูง่วง ตุ๊กตาก็ง่วงแล้ว
มันจะปิดแล้วคุณครูครับ
คุณครูนนท์กับคุณครูลิงก็บอกไปแล้วว่า นอนกลางวันกันเถอะนะ นักเรียนก็คือหลับ
เจ้าลิงก็บอกซนๆหลับไหม
ยังหลับเลยอร่อยมากกินครับทุกคนจะมีไปทั้งสองถ้วย คือที่เรา ก็คือแยกไป นั่นเลย
แต่เด็กๆก็ต้องนอนกลางวัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ตื่นมาแล้วก็ต้องตื่นนะเด็กๆคะ
อืม
เพราะผ้าห่มนะ
อืมใช่ใช่
ผ้าห่ม
จะได้มาสอนหนังสือตุ๊กตาบ้างหรือว่าเอาเพื่อนๆมาสอน จับทำเหมือนชอบไดโนเสาร์ ก็สนุกดีนะครับ ไปทำเสร็จแล้วครับ
ที่เลย จะได้มานั่งฟังรายการนี้เงียบสาระนะคะเราจะมีเพลงใหม่ๆให้ฟังค่ะ อยากให้เด็ก สนทนาหน่อยดีไหม
ผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ไปต่อนะครับว่านี่เป็นเสียงของตัวอะไรนะครับหนึ่งสองสาม
เสียงดีนะ
ใส่เสียงดังกังวานเลยทีเดียวแหละ เด็กๆรู้ไหมนี่เสียงตัวอะไร ใครรู้ก็อย่าช้าทิ้งกลางมา 02 218 2975-7 นะ 02 218 2975 เห็นไหม
អូនបងទីដែរ ទីបានបី
โอ้ไม่สะอาดเลย
รถថ្មី
เออ បាញ់ទិញចេះ
អានេះរត់ផ្លូវឆ្ងាយក៏100គីឡូគ្រឿងនេះនេះឃើញไปរុងគេឆាប់ជិះតែនេះទៅតាមត្រីត្រែងទៅ125អានេះទុកជិះទៅโรงเรียน រ៉ៃបលឡានទៅរឿងថ្ងៃស៊ីសាំងសត្វ
បាត់តាំងបាន
បាន19000ចែកនេះប្រើមកជួយเก็บឲ្យគិតរួចឲ្យខ្លែងគិតបានតាគិតរយទៀតយើងមិនធ្វើទៅវាណាស់ពេកមើលទៅនេះអុយនេះបូតពឿនពឹនបាយពឿននៅវត្តដុំ
1
2 3 4 5 6 7 8 11 សល់4ពឿនហើយតែต้องซื้อนะใช่
បាញ់
เนี่ยครับ ผลงาน อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะแต่งตัวนี้หน่อยนึงครับ ให้เป็น ได้จับได้ชัดหน่อย
បងเพราะว่า
เรื่องผมเด้อ
ชิ้นนี้ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់មែនតាបើតាម ទៀត
អត់ ได้
ទំជឺត
ไม่ได้แบ่งเลย
ទំជឺតមកថងទៀតណាបើតាមមកឆ្ងាញ់ខ្ញុំចាប់យកទៅឆ្ងាញ់មិនបែរเลย
ฮะ
ไม่เป็นไรเลยបែរហើយទំជឺតបង ซื้อกับข้าวมาแล้วนี่คือ ต้องกินกุ้งเลย นี่นะ
ร้อนปาก วิธีทำผมก็จะประมาณนี้นะครับ เศษไม้เศษวัสดุเหลือใช้นะครับใช้งานได้ เดี๋ยวขัดสักหน่อย นี่ครับ ฝีมือผมก็จะประมาณนี้นะครับ มืดอีก ไปแต่งเพิ่มเติมนะครับ นะครับ